กราบสวัสดีสุภาพบุรุษหน้าตาดีสุภาพสตรีหน้าตาสวยกราบสวัสดีคนที่กำลังจะรวยกราบสวัสดีคนยังสวยแต่ชีวิตดีๆด้วยนะฮะอยู่ผมช่อง Smile Vapes นะครับผมเป็นช่องรีวิวน้ำยา freebase ของแบรนด์ต่างๆนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวเจ้า TheVas Banana Cake Edition นะครับผม เป็นน้ำยาของค่าย TheVas นะครับผมทำการ collab กับ กลุ่มคราเค่นนั่นเองนะครับผม เป็นน้ำยา เค้กกล้วยหอมอะไรประมาณนั้นนะฮะ เรามาดู รายละเอียดขวดกันนะครับ ก็จะมาเป็น 120 ml ไซส์นะครับผมไซส์เป็น 120 ml นั่นเอง ingredient นะครับผมวัตถุดิบ banana 60 เค้ก25 ครีม 15 ตรงนี้เขียนว่า thank you for support นั่นเองนะฮะ PG 30 VG 70 NIC 3 ตรงนี้ก็จะเป็นคำตรงคำเตือนว่าไปนะฮะขวดเป็นสีเหลืองๆนะครับผม โอเคก่อนที่จะเข้าไปดูน้ำยานะครับผม สีของน้ำยานั่นเองผมต้องขออภัยนะครับผมในเสียงรบกวนต่างๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเสียงจงเสียงแก๊บหรือเสียงอะไรก็ตามนะครับผมภายในคลิปนี้จริงๆผมก็ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นนะฮะผมต้องขออภัยด้วยโอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมเดี๋ยวเราไปดูสีของน้ำยากันเลยนะครับ สีของน้ำยานะครับผมมาค่อนข้างเหลืองนะครับผมออกไปประมาณเหลืองทองประมาณนั้นอาจจะไม่ได้แบบสีเข้มมากนะฮะ ขวดค่อนข้างบีบง่ายนะครับผมขวดบีบง่ายมากนะครับผมเพราะว่า ผมไม่แน่ใจว่าใช้ขวดอะไรแต่ว่าก็อาจจะไม่ได้เป็นชับบี้นะฮะแต่ก็ค่อนข้างบีบนุ่มกันเลยทีเดียวดูเห็นไหม บีบนุ่มบีบง่ายมาก เดี๋ยวเรามาดูตัวของน้ำยานะครับผมว่าหนืดหรือเปล่าในสัดส่วน PG 30 VG 70นะฮะ ค่อนข้างหนืดนะครับผมมีความหนืดเลยละ หนืดนะฮะหนืดแล้วก็ สีของน้ำยาก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับผมแต่ออกใสๆเลย เดี๋ยวลองแตะชิมดูนะฮะ คำแรกที่ผมแตะชิมไปที่ลิ้นเนี่ย จะได้แบบ รสของครีมนะครับผมครีมนี่มานำเลย ครีมมานำ ในส่วนของ กล้วยเนี่ย จะอยู่ทั่วๆปากเลยนะฮะ เต็มปากเต็มคำเลยกล้วยเนี่ย กล้วยมานำนะฮะหลังจากที่เราได้กิน ครีมไปนะครับผมส่วนเค้กเนี่ยผมยังไม่แน่ใจนะครับผมเดี๋ยวจะลองไปเวฟอีกทีนะฮะ โอเคเรามาถึงขั้นตอนเวฟนะครับผมลวดที่ผมใช้นะครับผมเป็นฟิลแคปตันนะฮะสำลีก็เป็น สำลีฝ้ายสีขาวนั่นเองนะฮะ ลั่นๆกันเลยนะฮะ เท่าที่ผมได้กลิ่นเนี่ยได้กลิ่นแบบ กล้วย กล้วยยังไงก็กล้วยแน่นอน เพราะว่ามันแบบกล้วยตั้ง 60% นะครับผมในส่วนจุดนี้นะฮะเดี๋ยวเราลองเวฟดูนะครับ ควันมาหนามากนะควันหนามาก อย่างแรกเนี่ยผมต้องบอกเลยว่ากลิ่นตอนต้นเนี่ย ให้อารมณ์แบบครีมอย่างที่ผมบอกไปในตอนแตะชิมนะครีมเนี่ยมานำๆเลย ส่วนของ กล้วยเนี่ยจะมาช่วง ท้ายๆนะครับผมแต่อยู่ทั่วปากแน่นอนกล้วยเนี่ยกล้วยมาเต็มๆ กล้วยเนี่ยมันจะให้อารมณ์เหมือน เป็นตัว Japan Banana นะครับผมหรือโตเกียวบานาน่านั่นเองของ TheVas นะครับผม เพราะว่าผมว่ากล้วยของ TheVas เนี่ยให้ความแบบ เฉพาะตัวมากๆนะฮะในส่วนของกล้วยของ TheVas เนี่ย มันจะให้อารมณ์แบบโตเกียวบานาน่าที่ใครๆเคยลองนั่นแหละครับ จะค่อนข้างกล้วยเนี่ยชัดมากเด่นมากนะฮะส่วนของเค้กเนี่ยผมแทบจะไม่ค่อยได้กลิ่นเลยนะ ในส่วนตัวนี้เดี๋ยวขออีกคำหนึ่งนะฮะ จะมาให้ความแบบ เป็น บานาน่าแล้วก็วิปครีมนะครับผมจะมานวลๆกลมๆพร้อมกัน ในส่วนเค้กเนี่ยผมไม่รู้นะฮะผมแทบสัมผัสไม่ได้เลยนะครับผม มาดูสำหรับความหวานนะครับความหวานตัวนี้ผมให้ประมาณสัก 2.5 เต็ม 5 นะฮะ 2.5 เต็ม 5 เป็นน้ำยาค่อนข้างไม่ได้หวานนะครับผมอาจจะไม่ได้หวานด้วยความเป็นแบบ ในส่วนของสัดส่วนไม่ได้หวานมากอาจจะหวานที่หัวกลิ่นของบานาน่าอยู่แล้วนะฮะ แล้วก็ สัดส่วน PG 30 VG 70 เนี่ย มาค่อนข้างละมุนสูบง่ายนะครับผม นิก 3 ไม่มีการกระแทกคอใดๆทั้งสิ้นนะครับผมเป็นน้ำยาที่ค่อนข้างสูบง่ายสูบสบาย นะฮะ ก็อยากให้เพื่อนๆหาลองดูกันนะครับผมแต่ว่ามันก็ มันจัดมาโดยเฉพาะเป็นน้ำยาของ กลุ่มคราเคนเองนะฮะอาจจะเป็น fan edition นั่นเองนะครับ สำหรับกลุ่มของคราเคนเองนะครับผม ก็น้ำยาตัวนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมไม่มีความเย็นนะฮะตัวนี้ ก็ถ้าใครสามารถหามาลิ้มลองได้ก็แนะนำครับผมลองดูสำหรับสายกล้วยนะผมแนะนำเลยตัวนี้ ก็ผมได้ยินมาคร่าวๆนะครับผมในกลุ่มคราเค่นนะครับผมจะมีการเปิดพีน่าจะเป็นสายขนมนะสายขนมเป็นแตงโม อะไรสักอย่างหนึ่งต้องเข้าไปติดตามในกลุ่มของ TheVas หรือกลุ่มของ คราเค่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้ง Link ไว้เหมือนเดิมนะครับผม ไว้กดเข้าไปในกลุ่มแล้วก็ไปลองศึกษาถามแอดมินดูนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมคงต้องลาจากเพื่อนๆไปแล้วนะครับผม ยังไงก็ขออภัยในเสียงรบกวนต่างๆนะครับผมถ้าไม่ชอบใจอะไรก็เม้นไว้นะครับผมอาจพูดได้อย่าแรงนะครับผมเพราะผมด่ากลับแน่นอนนะฮะโอเคครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ให้ด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับผมยังไงคลิปนี้ผมขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับกับเจ้า TheVas Banana Cake Edition สวัสดีฮะ